ก็สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบริร์สุข,ขสุขคนเนาะมาต่อกันอีพีสแล้วพี่น้องเออหลังจากที่ไปกินขา้าวรับประทานอาหารมาเ,เรื่อยบร้อยเนาะเอาก็มาพาพ่อตู้มาตรวจแล้วเรียบร้อยมาหน้พี่น้องเอไปรับผื่นรับยานะเนาะอ่าสบายดีอีกรอบพ่อตู้น้องเอเดียบก้าวาพอดีอ่อาแสนห้าสิบพันเนาะ อันนี้ก็เก็บก็เก็บเนาะบ่อเป็นหยังพี่น้องเก็บไปซื้อเอ็มล็อกเอ็มลอยกินอ๋ออ่าเฮาซอยเด้อรอบนี้เด้อพี่น้องซอยกันบ่เป็นหยังดอกอ่ามีตาเข้ามาเมื่อกี้นีเข้าไปหาหมอเพิ่นว่าใดก็เพิ่นว่าบ่ให้คลำหยังเพิ่น่ะบ่ให้คลำหยังเลยบัดนี้กินเลยปกติเลยก็ีว่าอาการแดงๆาตกใจท่านหมอ่นอ่าเพิ่นก็อาจจะถึกมือกอย่างนแต่มันก็สิ เป็นตามเส้นเลือดเทาซื่อผู้ใช้พันชนะแต่ว่าทั้งบัดทั้งมวลเมนดีขึ้นบ่โดยนึ่งเดือนละหายมาอีกคนละสิรจวดนึ่งเดือนจังมากอีกต่อไปหันไดมันนี่กระเบงนับไปพี่น้องวันที่เท่าไรวันที่หกนะวันที่หกเดือนหน้าเนาะ กลับมาอีกพี่น้องเลยยายหยอดปกติพี่เข้ายาหยดแล้วก็ยากินบ่มียาอย่างนี้ยาบำรุงอันนี้ยนะยาบำรุงเออบำรุงเลือดบำรุงสายตาด้เศร้าเศร้าเศร้าเม็ดแรงเม็ดนะเบิ้ดนี่เพิ่นบ่ได้แห่มาต่อบ่เดี๋ยวต้องรอให่ต้อเดือนจังไหมพ่อเดือนแล้วเพิ่นสี่ว่าอีกอืมก็จำไว้วันที่หกเดือนหน้าเนาะพี่น้องเลยแห่มาเมื่อนี้กับวันที่หกดีแล้วเพิ่นมาดีแล้วก็บ่เป็นยังเนาะเพิ่นมาดีแล้วก็โอเค ลองแต่เมื่อออกแต่ตัว้ออะไต่างกินเลี้ยงหมออะไรวะมายคล้ำนด้แต่การสารอาหารได้เมอนกมนเมนเมที่จริงมันคล้ำลายมันกระปุดีเดี๋ยวคนเฮามันอยู่ได้พอสารอาหารเนาะแต่กินแนื้อมีิอาหารไม่ประโยชน์มันก็ร่างกายแห้งแห้งแห้งย่ำเยะไปกินที่เข่าทำมากที่เขากินได้กินไปหมดเลย่สิกินได้ทุกอย่างวันนี้เนาะ โอ้ดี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 ด,ดีได้การได้การพี่น้องเอ้ยไปแสนมิตากลับบ้านกลับเมืองเขาแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อ,องเอ้ยอ่าโดยกลับเมื่อบ้าน,นเมืองเขาบัดนี้อ่าโอเคไปละกินข้าวอิมอ่มท้องมาก,กวดกะถือว่าเพื่นอนกบว่าดีเนาะบุมมีปัญหาย,ยังกลับไปหาอย่างเลยเออกลับไปหาพักผ่อนแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยไป Nhi lạ, mưa bà này à, Mưa bà mưa mưa không? Bà này, kìa nàng người, à, Bà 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 Kìa Bà, khuyên bà, khuyên bà Ok Ok Mai lại nhé, mai nhé Mai lại nhé, mai nhé Mau luật <laughs> nà đường trót lọt Bà bát bà <laughs> ไปโอเคพี่น้องเอ๋บาเตียงกับคอตัวเดินทางกลับบ้านกลับซองก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านน้องพี่น,อน้องเนาะวันนี้เนาะเดินทางกลับบ้านนนกัโอเคพี่น้องเอ๋ไปวันนี้พาอีลาลงเบิงเสื้อผ้าก่อนจ๊ะเด็กจักหน่อยพี่น้องเอยกับผอตู้เพิ่งอยากได้กระเป๋าว่าใช่พาย่างห้างก่อนพี่น้องเอ๋นี่แหละไอเติคสวรรค์เขตเมนนี่แหละไอเต็กอ่า คำบายู่ประเทศไทยกับเปียบสิบเมื่อนแบบเดโมอ่าเนาะบ่โดยโดยพี่นองเอ้ข้าไปเพิ่งนอ้เลือกเอาเลยเอยี่นองเอ้พอดีรตู้ได้กระเป๋าป่ะกระเป๋าเนาะ ไปพี่น้องเลยไปเบิ่งกระเป๋าก็โดยสวัสดีขอบใจเลยลายมาแต่ทางไหนไงมาที่ซีโนอ๋อซีโนมาแต่ทางเดียวกันสิขอบใจขอบใจฮะกันได้เลื่อนบ่เอ้ยเนาะแม่พี่แม่พี่พี่น้องเลยกระเป๋ากระเป๋า

ใส่น่ะใโทรศัพท์โทรศัพท์ไปเหเนาะนี่กระเป๋านี้กระเป๋าใช้เงินโอ้โห้เปิเท่าอ้าด้อเด้อด้ฮะสามแสนหกนางเท่บอกตัวนี้เท่าไรน,นะโอ้แสนซ่านอีบอก สีดำจะจะได้สียังพ่อเถ้าที่นี่ก็เอาแล้วมันเลยแต่มันไ่เป็นหนังเลยพ่อถ้าเป็นหนังอาจจะแพงกว่าอันต้นนี่แหละตัวนี้ป่ะตัวนี้ตัวนี้มีหนาบ่๋นาได้ได้อเด้อแล้วคบางอ้าวตาหนี้กระเป๋าไห้ปเอาบ่ะไห้หนึ่งไว้ใไว้ใช้เงินนี่สิป่ใช้เงินจะเชื่อโอเคโอเคโอเคยังไงขี้จ้เปกเดี๋ยวปะเกลไปฝากเมียบ่ เออไปเถอเอาบอเบก้ากระเป๋านี่พาย่ีฮะเอาชื่อหายอันหนึ่งนะเอาบ่เอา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 ไปพายอันเท่าไรนี่น่อยเส้นทุบเส้นหางก็ได้หรอว่ะโอเคเอาเอาสีไดเบก้ากากแค่กากโจรกแค่สีดำด้วยเนาะก็จะพายใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ดยโดยโดยอ่ามันคืออนาคต

เซนสิบบอได้่าสิจ่ใจให้ดอกาิ้นให้เซนิอันนั้นเซนเซนเซห้เป็นสองเซนหกสบพกีอ้าวโดยท่นหาิบก็ได้กูเป็นยังดอกกูได้ห้นะโดยอีละมาเเจ้าจะได้ยังผูกเพิ่งชุดงามผูกรเป้าชื่อสุดให้ชุดหนึง ก็คือล่ะคือล่ะเออขาท่าเลยได้การได้การพี่น้องเไงไปเด้อคือยไงมือจักโอ้โหเออหนี้ของนิดน้อยลินัวไรให้เพื่อนเลือกเอาเองเพื่อนมาฮอดบ่งอกมันเลยมันไม่ยันมากบ่อนี่เลยเลือกมันจะของผู้ชายม่อจักอันนี้บ่

Hoa oh, hoa bận. Hoa nhanh. Na yêu phụ đi lâu lắm. Andy Paddy Pê. Lé Max bao. Lưu bao béo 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 เฮ้ตัเทเอาอะไรมาตัวอะไรก็เลือกเอาเจะมาเลือกเอาเองเจ้าพอดีงออพดีงามเออพอดีงามเฮ้มาพี่มาเบิ้งิเวนกระจกิใหง่ายพูไจังพอดีบอนี่งามไปละ งามงามเอาบ่อลไมัมกบ่อลไมัมกกับไปซะอืมใช่ไหน่ะตัวนี้แสนสามชิ้นทั้งเครื่องไทยอืมเครื่องไทยบ่โดยแบบนี้ได้ใช้เอาบ่แบบนี้ฮะฮะมักจะบ่อลไรใส่สวมใส่บางูตัวนี้บ่โบอ้าวแต่มันน้อยไงนะจะไปใส่ได้นี่นี่นี่ซื้ออยู่กับเจ้าแบบนี้คะ chống xem bước chưa Số pháp à, xài. Đây, thôi đi sai, Đấy hết đi hả hết rồi hết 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 thế, hết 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 tha, hết tha, hết đấy hết anh hết có โอ look, ้ oh, ่เอฟซีบ่หน่โอ้ขับใจลายลายอ่นี่เป็นขาครึ่งขาครึ่งบ่อือหือได้ไล่หกันได้ขาสั่นเลยบุมีบ่อเปอีกนสามสิบกันออือ หร ok ือว่าเซลแบบใดแบบอะแบบนี <els> uh, like ้ป like ่าแบบนี Mark ้ดีกว่าเน้อแก้วแก้วแก้วแก่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เป็นมาเรื่องเอาเองเพื่อนเลยเต็มที่แล้วโอเคลองดูตัวนี้ลองดูวยไหนสีใดเสีใดมากสีใด นี่ไปเลยเลยวะนี้โอ้ยให้กูลดไข้อ้งโอ้ยเจ้านี่บ่ได้ได้เจ้านี่ไปเลยเลยไหลลื่นได้เจ้านี่เนอะเป๊ะเวอร์อ่ใส่สก๊ะซันมาเนี่ยใส่ชุดกีฬาเลยมันสบายเออโอเคเรียบร้อย พอดีงามเปเวอร์อะไรอันนี้เก้าสิบห้าบอกเอาติดพุดพุดกูเหย่อเอาบุมักเอาคืนยากได้เอาไปเอานอกไปเอาใส่ไปเลยบ่อหนะใสไปเลยบ่จะห่อนบ่ะใช่สองสั้นเลยแก้ให้เพื่อนชายชงเลยถูกละใชายชงเอามันห้อนได้ชายชงตัวสามตัวโดย ะไรค่าเสียหายมาบันนี้โดยเหลืออยู่แสนกีบสองสนสองพัหาเสียสองแสนสองพันห้าสองแสนสามพันเยสองแสนสามพันสองแนสามพนโบมี่งมิจะข้นท่านข่าเนาะสองแสนสามพัน <grew> สี่พันก็ได้บอเออโอเคดูให้ดูให้เรือยไปละไปไปเมื่อบริด้วยฮะบอสซื้อซื่อกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็ขอเงินน้ำล่าไม่ใช oh no? ้เหมืนคอยคอยยังมีเงินใช้ว่าสิขอเงินใช้เอเเคมคมคิดคอยขาทาอยู่บ่ ขายท่าเนาะเออลีกเพิ่นเด้อโดยโดยโดยขอบใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ยไปอันประตูเออพี่น้องเอ้ยประตูเฮบึ้งบึงพี่น้องบึ้งเกือบแล้วขาดคือขาดแต่ยื่น้นเกือบให้ประตูก่อนอ่าแต่ก็หันขายเกือบกลับมาอีกกลับมาอีกกลับมาอีกรอบกลับมาอีกรอบบริเมืวณรอบมื่อนี้ พี uh, no? uh, ่น้องเอ้ยมาพี่น้องเอ้ยจะซื้อเกลือให้ประตูคนกอนเนาะเกิบแล้วขาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเออตัวนี้พอดีพอดีเป๊ะเลยขระทาเลยคู่เท่าไรนี่ฮะซี่เซนสามดบ่มีย่อมเย้ากันนี่บ่โดยโดย

บุ okay. ้มไม่ใเอาเลือกเอาเอาคู่หนึ่งก็ได้ฮะเดี๋ยวาใส่ไปไปหั่นไปนี่เกือบครบโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฮะให้คู่หนึ่งเดี๋ยวชื่อให็บมะก้าวคู่หนึ่งเออเป็นยังไงคือเราไปใส่ไปไปเบียกไปงานลองมึงดูลองดูโอเคโอเคเป๊ะเลยมะก้าเป๊ะบ่พอดีเป๊ะเลยโอเคโอเค เอาเลยเอาคู่นั่นบอจัดไปจัดไปพี่น้องเอ้ยหกเซนหกว่าน้ำมันหกเซนหาหกเซนฮะโอเคโอเคโอเคหกแสนสี่สิบเป็นกีบเนาะโอเคพี่น้องเลยครบ้วยขอบใจเดลายไปหกแสนสี่สิบเป็นเงินไทยกันประมาณพันสามร้อยบาทพันสองร้อยกว่าบาทพี่น้องเนาะไป โอเคบาทนี okay, ่กลับได้โอเคพี่น้องเลยีวลาว่าไก่ทอดมาไม่กินนี่ไก่ทอดนี่เอาบ้ฮะเอาบ้างเนี่ยว่าเนี่ยว่าพื้นยาว่าบ้างเอาชองกล้องก็ได้ชองกล้อง่อะไรอันนี้เอาบ้างมัไม่กินว่าบ้างเอาแต่ไก่ทอดก็ได้เนาะไปเสร็จ เท่าไรบ้างล่ะคือสี่สิบพันไปเรียบร้อยบบบน,นี้อ่าโดยพี่น้องเลยไปเมื่ออี่แป้า,ปาเด็ดเซ้ตพี่น้องแบบน,นี้เนาะเมะืม่อแล้วเมือ่อไรปุ๊บวายกระเป๋าเบนแล้วะเบ้ากระเป๋าเบนแล้ว <laughs> <laughs> พี่น้องเลยฮวันฮวันฮวน <c oughs> ไปพี่น้องเลยกลับบ้านเมืองเฮงบาบ้านนี่ฮวันฮวันฮวนโอเคอเดินทางกลับบ้านนี้พี่น้องเลยปาโตแดดขนาดมั้ยนี่โอเคพี่น้องเลยฮอนันเรียบร้อยแล้วบ,บา้านนี่ไปเนี่ยใส่เกือบเกือบเกือบอ้า

ม้วนด้วยด้วยด้ยอดเรียบร้อยแล้วีนนน้าบ่ปแต่คนเมื่อยในหูอยู่บึงหูอยู่คอเตยจะเสียินคนเมื่อยนี่เมาได้นี่นะเอ๊ะี่นอนเงยอืออืออเอ้าบานนีพอดเรียบร้อยแล้วก็หาผ้าคาพอดแล้วเมื่อยกันที่นองเ้ย đẹp lỗi là bản này nó, đó à, thôi, rồi mau lột vậy lạ, mau màu, chip pay chip bạn ạ này, bao pay nhôm màu màu. là, cái nào cái nào, sấy hồng, ạ, lạ Đây thấy, thấy cái này hồng bay này, hồng ạ, lạ sấy, ở đây này, Phần này, nóng trái nước อันนี้ห้องบักเก้านะโดยพี่น้องเกยเก็บไม่กระเพรุตซีดํานะอีลาได้ซองสุดสุดไม่พี่น้องเกย์ท่้นเก็บมาท่านกระเป๋ามันเนี่ได้ซองยางนะเจ้าเน้อโอเคโอเคพี่น้องเกย์เป็นยังโดนๆไปเถอะเนาะพี่น้องเกยขอ์ของควันของควันก็ได้กันเนาะ บไร้คอยซื้อสัง่งให้พอดีได้โอากาสได้พี่น,อนอ้องเลยก็ก็ได้ยังไม่ได้มัดไปกินเมโดยบนะงามบ่นนนะไปใช่ไปดำหน้าบะเก้าไปหาห้ไปหาหน้าไม้ก็ได้่ะ ไปใส่ไปนหมอกในเมือง่้เป็นเี้ยเป็นยังไงแล้เ็นไหมยังไปใส่ไปแล้วนะกับผูกัเรือแล้วโู้กเรือบัตรแกหนึ่งเนาะตัวสองเซนปลายพวนีสอียน่ะไรสองเซีนเป็ดป่ะโดยนี่ของของบัวช้ำของบระตูของปตูซีเนโดยนี่ของเก่าแล้วพี่น้องไงพอดีแลจุไพ่ใช้หนี้เลยพี่น้องไงบัวจุแล้วต่ไหนน เลยมันมันเป็นนางนางเท่ห hmm. no? uh, oh. like ์หนมเนาะเป็นนางเพราะมันแข่งเนาะแพร้อมจังเพ้งที่พ่อราคาจังแพ้งกับโมเปียกโมเพื่อนเองดีแล้ดีแลี่น้องเไยแข่งเห็นเบาเก้าขึ้นรถมาเช้าเนี่ี่เราอยากถอดเกือบจะได้ก็เลยซื้อตัวนี้มันสอดยากแน่นะได้ให้ตัวนี้ให้ แตงสดเนี่ยไหมเวลาบูมีแล้วก็บอกเก้าให้จะเก็บไก่เดี๋ยวบักเก็บได้ผลเลยเยอะบูมีใส่เนาะโดยวอ่โอเคแหละพี่น้องเงยแบบนี้เนาะสรุปแล้วก็คือการบาหัสนเรียบร้อยพี่น้องเงยเพื่อนก็ว่าอาการกระโบเป็นยังเนาะนี่จะปรกินได้ทุกอย่างทุกแนวบบดนี้ ออเนี uh, uh, num, well, right, right, ่ยได้ลมปากได้ย right, right, ัดเขาเลยบ่ซั uh, ่นเนาะเนาะแห้งแล้วปากเสียงแห้งแล้วดีใจบ่ดีใจละทีแรกออกทีแรกบ่ได้ทําเนอะของอก็ยอมหักอยู่สทํากันแล้วิบ่กล้าสิหายงใจบดนี้น่อนอยเมืมื้อวานโอย่โตอยากเด้อแท้คือบ่ไปบางท่านเพิ่นก็ว่านะบเออแม่นๆมื้อนี้ก็ดีบ่ดีใจบ่เโยมอน้เพราะว่ามันอ่า เมื่อวานนี้บททวงบททันมาสิไปเมื่อวานนี่เนาะวันนี้บปแนวใดกันเนวาบ่ตื่นมาแต่ก็เหยียบเลยวันนี้ไ่ได้เวะใช่เลยขับรถยางเดียวเลยมาหอดพี่เลยกักเลยเอาใจใจมีโดยตบไปยังแต่ว่ามันดีโอเคเลยก็โอเคละบัานนี้ปลอดภัยเลยพี่น้องมีแต่ว่าเดือนหนึ่งจึงไปตรวจบ้านนี้เนาะข้าวอย่างนี้คือขี่กันแน่นัอนน่ะเอ้า

ไปทางใดครบบนใี้แต่คนหักกูเยอะประเดีวน้าเสียด้ยสถูกคขอบคุณขอ,อขอบคุณเรี่งที่เชื่อเสื้อให้น้องไอเดียห่มเก็บให้ในห้องไข่ไม,ม่ให้มีเติอนทางกในระลบปภัยขอให้มันียนเดือสถูกลดเอ้ยดยนพนข,ขอขอบคุณขอบบุญนำอ่า เบาเตียงโดยวพ่าพาไปโรงพยาบาลศัลยอแล้วกระทั่งพ่อใหญ่ใจดีอยู่เมืองไทยเพิ่งกระพาะเงินทักของมากรดีบอกมีใจกับขอบบุญขอบคุณเมิ่ทุกท่านทุกอันนั้นลูกหลานโนะขอให้อยู่ดีมีหฮงตลอดปลอดภัยได้หายเจ็บหายจ้าหายพยรธิขอให้มีแต่ชิงดีๆเข้ามาในโตขอมาในชุ่ชุสุขภาพร่างกาย ขอให้ตลอดปลอดภัยต่อไปเด้อความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีเด้อให้มีแต่อายุพลังมันเยอะใช่โอเคแล้วเราก็ดีใจน้ำแหละเนาะพี่จ้พี่น้องเลยอ่าถือว่าอ่าหมอคุณบอกว่าโอเคกะเขาก็บอ่าโรคใจไปนิดนึงเนาะคือว่ามันมันตาชีแดงๆเนาะบอกว่ากับไปยันว่ามันจะเป็นเนื้ออื่น ยันเด้มันเชยเป็นหันเป็นหนีเหนะพี่น้องเลยก็เลยนี่เป็นว่าเป็นยังซัมมาซาตุก่ะโอเคมีแต่ว่าได้บ่ะนี่อ่าต่อไปกับเบื้งแยงตัวนี้เนี่ยอีกอีกสองเสมอมาเตียงให้ไอ้แก้วมาเคืงแล้วก็มาคุดคุมตั้งเสาให้เนาะพี่น้องเลยอ่ากับป้าได้ป่ะนี่เด้อล่ะเด้อหาปลาคาร์พน่ะล่ะกับเมื่อยเมารถพี่น้องเลยโด้ย น่อยหน่อยหน่อหาผ้าคาพอนใชไปเปื้นมือเมือ่อยอะไรพี่น้องเห็นนั่งรถกับเมาส์ร <laughs> ถไปกันได้นั่งเด้อ no, <no>, no. บ๊าย no, no, no. บายล่ะ no, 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 no. <laughs> ายบายเออโอเคพ่อแม่พี่น้องเห็นประเตียงกับคอตัวเดินทางกลับก่อนมาเนี้เนะาะได้มาส่างถึงบ้านถึงเฮือนอย่างตลอดปลอดภัยพี่น้องเหนะ็นเนาะอ้ก็ขอขอ,ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดจุขุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แต่ก็บบกข,ข,ข่าวโฆษณาพี่น้องเไยสำหรับคลิปนี้ก็าพาทางพ่อพเฒ่าน้องไอเดียไปหาหมน้องเพี่น้องเนาะหมอพนัดพี่น้องเลยก็ถือว่าโอเคประตูยิงทุกอย่างแล้ววันนี้เนาะก็ตลอดปลอดภัยผมยนี่ยังไงเป็นห่วงพี่น้องเลยมีแต่กินยังก็กินได้บัดทุกอย่างบริษันปกติวันนี้เนาะพี่น้องเนาะอาชลามันนี่เป็นเตียงขอตัวเดินทางกลับก่อนวันนี้พี่น้องเลยต้ตองขอขอบคุณขอบคุณเด้อผมไม่พี่น้องเบิดสุดสุดคน ที่เขามาติดตามับชมคลิปจนจบแล้วกับข่วขามโฆษณาพี่น้องไอส้สำหรับมือนี่ขอไปก่อนแล้วพี่น้องอสบายดีเดอ้อพี่น้องเบอรส์ขขสกุลทุกคนนะพี่น้อง